สวัสดีครับตาเลิศตะลอนออนไลน์นะครับ วันนี้มาดูรถแมคโครกดเข็มกันนะครับ เพื่อที่จะทำสะพานนะครับ นี่วัดโกโรโกโสนะครับ วัดฝั่งโน้นนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้คือวัดหลวงปู่ดูนะครับ นี่ครับ บริเวณวัดหลวงปู่ดู กำลังกดเข็มนะครับ ต้นยูคานะครับ เพื่อที่จะเอาฐานปั้นจันนะครับ ไปตอกเข็มนะครับ ตอนนี้ก็ทำนั่งร้านกันนะครับ ต้นยูคานะครับทำเป็นเข็มก่อนนะครับ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จากวัดหลวงปู่ดูนะครับ หรือวัดสแกนะข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ วัดโกโรโกโส คือได้ชื่อใหม่คือวัดคังทองนะครับ หรือวัดโกโรโกโสนะครับ